สวัสดีนักปฏิบัติธรรมทุกท่าน เส้นทางการหลุดพ้นสู่นิพพาน หน้าที่ 35 และ 36 เพราะความไม่เข้าใจตัวเองจึงได้เป็นอย่างนี้ อยู่บ้านดีๆ ก็คิดอยากจะมาบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัด พอมาอยู่ได้ไม่นานก็ร้อนกายร้อนใจขึ้นมา คิดอยากจะกลับไปบ้าน เพราะเราเคยวิ่งตามความคิดมานานแล้ว จะหยุดมันไม่วิ่งตามมันไปคงทำไม่ได้ การที่เราได้ไปทางนั้นทางนี้ทำให้ได้ผ่อนคลายอารมณ์ชีวิตประจำวันได้ คนส่วนมากจึงแสวงหาเงินเพื่อต้องการไปเที่ยวตามที่ความคิดมันต้องการ แม้นจะอดหลับนอนเหนื่อยเพียงไรมันก็พอใจ เพราะมันได้ไปตามความคิดที่ต้องการแล้ว ความสุขของมนุษย์เราก็คือหาเงินมาได้แล้ว ก็เอาไปใช้จ่ายตามความคิด มันต้องการความพอใจนั่นแหละ คือความสุขของมนุษย์เราทุกคน มนุษย์เราไม่ได้หาความสุขอยู่ที่ความสบายกายสบายใจ แต่หาความสุขอยู่ที่ความพอใจ ธรรมะจะสอนมากเพียงไร เขาก็ไม่เข้าใจ แสวงหาความสุขทางนี้ ทางธรรมไม่ใช่ความสุขอย่างที่ชาวโลกเขาต้องการ แม้แต่นักบวชยังต้องแสวงหาความสุขแบบโลกโลกเลย ความสุขที่คนมองเห็นมันอยู่ที่อายตนะสัมผัส อยู่ดีกินดี ได้ไปเที่ยวเห็นที่นั่นบ้าง ที่ตรงนี้บ้าง ตามที่ใจต้องการนี้แหละ ตัวบำเรอของอายตนะที่คนเราปรารถนากันมาก คนเราหาเงินก็ต้องการเอามาบำเรอตรงจุดนี้ แต่อำพรางตรงนี้ไว้ เอาเรื่องอื่นเข้ามาอ้างอิงแทน ทำให้คนอื่นเขาหลงทางกิเลสของตัวเอง อะไรจะมาฉลาดเท่ากิเลสของมนุษย์ในโลกนี้ไม่มี เกิดก่อน กิเลสมันก็แก่ฉลาดไปด้วย ยากที่คนเราจะเข้ามายอมรับความจริงของตัวเอง โลกเขาดำเนินชีวิตมาอย่างนี้ยาวนานแล้ว เราจะไปว่าชาวโลกเขาไม่ได้ ถ้าเราไปว่าเขาก็เหมือนเราไปขวางทางเขาเดิน จะมีเรื่องวุ่นวายมาถึงตัวเรา ความฉลาดถ้าใช้ไปในทางกิเลสของคนส่วนมาก มีแต่คนเขายอมรับ ถ้าความฉลาด สวนทางกับเขา มันจะไปทับเส้นทางเขาเดิน เราต้องเข้าใจในความรู้ตรงนี้ด้วย เรื่องของความรู้มันมีอยู่สองภาค ภาคสร้างพัฒนากิเลสหนึ่ง ภาคความรู้เพื่อตัดกิเลสหนึ่ง ภาคนี้มีคนสนใจน้อย ภาคที่เรียนยากลำบาก การปฏิบัติด้วย การเรียนรู้ด้วยอาศัยสติปัญญาของสังขารมันง่าย เพราะมูลฐาน เราสามารถมองเห็นด้วยสายตา เพราะเอาสังขารเป็นเครื่องสัมผัสในการเรียนรู้ แต่ภาคจิตเป็นการคำนวณทางสัญญาอารมณ์ความคิด เอามูลเหตุมาจากสภาวะของการอยู่อาศัย และอาหารการกินเครื่องใช้ เอาเข้ามาประกอบกัน หารแปล ออกมาเป็นอารมณ์ความคิด ให้เชื่อมโยงกับสัญญาวิบากกรรม ทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน จนเข้าใจในวัฏจักรของอารมณ์ความคิด ว่ามูลเหตุของสัญญาอารมณ์ความคิดนั้นมาจากเหตุอะไร ถ้าเราสามารถรู้เหตุของอารมณ์ความคิดได้แล้ว เราก็จะสามารถทำความเข้าใจรู้ไปถึงตัวสัญญาวิบากจิตได้ไม่ยากเลย ทางเส้นนี้น้อยคนที่จะเดินไปได้ มันมีความซับซ้อนละเอียดด้วยสมาธิ จิตใจต้องนิ่งพอ มันง่าย ใจร้อนก็ไปไม่ได้ มักง่ายใจเย็นก็ไปไม่ได้ ชอบอิสระมากเกินไป จิตใจก็เป็นคนขี้เกียจปฏิบัติได้ แต่ไม่เกิดปัญญา ความเป็นอิสระบางอย่างก็มี ความขี้เกียจแอบแฝงอยู่ภายในจิตใจ ความขยันกลายเป็นคนมักมากไปตามกระแสโลกนิยมก็มี เราต้องรู้ตัวเองว่าเราเป็นคนประเภทไหน เราต้องหาทางแก้สัญญาสันดานเก่านั้นให้ได้ สัญญาสันดานเก่าคือเจ้านายทางกิเลส อำนาจมันต้องแรงแอบแฝงอยู่ในจิต ถ้าความเพียรไม่พอก็สู้เขาไม่ได้ การที่เราจะหันหน้ามาทำลายสัญญาเก่าของตัวเอง ก็เท่ากับเราล้มล้างอำนาจของกษัตริย์ มันแรงมากถึงกับต้องเอาชีวิตเข้าแลก จึงเป็นเรื่องยากที่คนเราจะทำลายกิเลสนี้ได้ ไม่ใช่ปฏิบัติชาติเดียวจะตัดได้เลย คงตายกับทางปฏิบัตินี้หลายชาติ เรียกว่าเกิดตายเพื่อทางหลุดพ้นนี้ จนชิน จนไม่มีความสงสัยอีกต่อไป นั่นแหละ จึงจะตัดได้ การเล่นแบบเอาหัวดำน้ำ เอาก้นโผล่ไม่ได้ ซ่อนแต่หัวตัวยังไม่มิดอย่างนี้ อยู่ไกลๆ ใครก็มองมาเห็นว่าท่านทำอะไรกัน มองดูก็เห็นว่ามุดน้ำจริงๆ แต่มุดลงแค่หัว ตัวไม่ได้มุดไปด้วย ถ้ามุดไปทั้งตัว ก็กลัวคนอื่นเขาจะมองไม่เห็น เพราะมีเจตนาอยากให้คนอื่นเขามองเห็นนั่นเอง จึงทำแบบนี้ เราจะไปอิจฉาเขาทำแบบนั้นไม่ได้ คนเราต้องมีความคิด สร้างชีวิตให้เปลี่ยนแปลงออกไป เพื่อพัฒนามันสมองของโลก คนมุดลงน้ำไปทั้งตัวก็เคยเห็นมาแล้ว มุดลงแต่หัวบ้าง จะมีคนเขาสนใจบ้างไหม เพื่อหาคำตอบจากใจของคนอื่นดูบ้าง กระแสมุดน้ำดำหัว ใครเห็นเขาก็ชอบ เพราะว่าทำง่ายดีกว่าลงทั้งตัว น้ำตื้นก็ทำไม่ได้ เหมือนมุดลงไปทั้งตัวต้องลงน้ำลึก มันลำบาก ใครก็ไม่อยากทำกัน ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิด ดีกว่าเอาไปฝัง มันง่ายดีไม่ต้องลงแรงมาก ถ้าใครเลือกฝังช้างทั้งตัวกับเอาใบบัวมาปิด นี้รับรองเลยว่าคนต้องเลือกเอาใบบัวมาปิดมากกว่า จบหน้าที่ 36 กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้โชคดี สวัสดีครับ